สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมันนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามของหลายๆคนนะครับที่ถามผมเข้ามา ถาม ลักษณะเดียวกันครับถามประมาณเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยนะครับผมเจอบ่อยแล้วก็ อันนี้ผมจะตอบ เฉพาะที่เป็นประสบการณ์ของผมนะครับแต่ของอาจารย์ท่านอื่นนะนั่นผมก็บ่รู้นะครับว่าเขาเจอมายังไงเพราะว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์เลี้ยงนกที่มาบ่เหมือนกันครับที่เจอบ่เหมือนกัน แต่สำหรับสิ่งที่ผมจะพูดไปนี่นะครับเป็นสิ่งที่ผม เจอมาในตัวผมเองนะครับก็ผมก็จะมาเล่าสู่ฟังนะครับเพื่อจะได้ไขข้อสงสัยแต่ว่า มันก็บ่ได้เป็นการตอบ หมายความว่าคำตอบที่ 100% ทุกอย่างครับเพราะว่าเรื่องของนกเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างพูดยากนะครับเพราะว่าบางอย่างน่ะ เราก็ต้องเจอด้วยตัวเราเองนะครับบางอย่างเราก็เจอด้วยตัวเราเองหรือว่าเขาเล่ามาเนี่ยแต่ว่าที่สำคัญคือประสบการณ์ของเรานะครับมันจะสอนเราเองว่า นกนะครับ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับเป็นพี่หรือเป็นน้องเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับมี อาจารย์หลายๆท่านนะครับหลายๆคนนะครับถามผมเข้ามานะครับว่า นกนะครับ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อันนี้ผมจะขอตอบ แบบที่ผมเจอนะครับแบบที่ผมเจอมากับตัวผมนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขออภัยครับแต่ว่าที่ผมเจอนะครับคือผมจะขออธิบายอย่างนี้นะครับ นกตัวใหญ่หรือตัวเล็กอยู่ในรังเนี่ยครับ ตัวไหนเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย คำว่า บางคนก็ว่าตัวใหญ่เป็นพี่เป็นตัวผู้บางคนก็ว่าตัวใหญ่เป็นตัวเมียนะครับอันนี้ผมจะขอตอบนี้นะครับว่า ตัวใหญ่ตัวน้อยเนี่ยหนึ่งนะครับนกที่จะตัวใหญ่หรือตัวน้อยเนี่ยถ้านกสมบูรณ์เหมือนกันเนี่ย ตัวไหนที่ออกก่อนนะครับตัวนั้นจะใหญ่นะครับตัวนั้นจะใหญ่ถ้าสมบูรณ์นะครับ สองถ้านกบ่สมบูรณ์ หมายความว่าเกิดมามันมีบางตัวที่อาจจะบ่สมบูรณ์อย่างเงี้ย ตัวนั้นก็จะน้อยนะครับถึงจะออกก่อน1วันก็น้อย แต่โดยธรรมชาติของนกเขานะครับมันจะออกห่างกันแค่ ประมาณ1วันเท่านั้นนะครับเพราะว่านกเขามันจะไข่คนละวันหลังจากมันไข่วันนึงมันก็จะฟักไปเลยนะครับที่นี่ถามว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับผมจะขอตอบแบบนี้เลยครับว่า โอกาสมันเป็นไปได้หมดนะครับ ที่ผมเจอมา หลายๆรังเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่าง ผมจะขอยกตัวอย่าง3รังนะครับตัว3รังที่ผมสังเกตมา รังแรกนะครับผมสังเกตมา ตัวใหญ่นะครับเป็นตัวผู้ที่ผมสังเกตมานะ เพราะว่าผมเลี้ยงจนมันออกไข่ออกลูกจนทุกวันเนี่ย ตัวที่ใหญ่ ตอนรังนั่นนะครับเป็นตัวผู้นะครับ ที่นี่ถามว่าตัวน้อยเป็นตัวผู้ได้ไหม เป็นได้ครับบ่เกี่ยวนะครับบ่เกี่ยวว่าตัวผู้ใหญ่ตัวเล็กที่เป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับนกเขามันอะไรก็เกิดขึ้นได้ บางรังตัวผู้2ตัวนะครับบางรังตัวเมีย2ตัวนะครับบ่เกี่ยวนะครับ แต่ที่ผมเจอมาก็คือลูกโทนนะครับลูกโทนนี่ผมเจอมา2รังแล้วตัวเมียนะครับตัวเมีย แต่ถามว่าตัวผู้ได้บ่ได้นะครับตัวผู้ก็ได้ แต่ก็จะมีบางคนนะครับถามผมว่าผมได้นกโทนมามันน่าจะเป็นตัวผู้ ผมก็เลยต้องตอบไปว่าคำว่าลูกโทนนะครับบ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวผู้เสมอไปนะครับมันเป็นตัวเมียก็ได้นะครับ อย่าง บางรังอาจจะตัวใหญ่เท่ากันสองตัวก็มีอาจจะเป็นตัวเมียทั้งคู่ก็ได้หรือตัวผู้ทั้งคู่ก็ได้นะครับ มันบ่มีอะไรที่การันตีได้ว่ามันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียสลับกันหรือว่า ตัวใหญ่ตัวผู้ตัวน้อยตัวเมีย100%บ่มีนะครับ มันเป็นไปได้หมดเลยนะครับบางท่านบางคนอย่างสมัยก่อนผมถามพ่อผมเนาะพ่อผมก็เป็นคน แกเลี้ยงนกแต่ว่าแกบ่รู้เรื่องนกเท่าไหร่หรอกผมถามว่าพ่อตัวไหนตัวผู้ตัวเมียแกก็จะบอกว่า เขาบอกมาว่าตัวน้อยเป็นตัวผู้ตัวใหญ่เป็นตัวเมียแกก็จะบอกผมมางั้นตลอด จนวันหนึ่งผมมาเลี้ยง ผมก็เลยรู้ว่าบางรังตัวใหญ่ก็เป็นตัวผู้ บางรังตัวใหญ่ก็เป็นตัวเมียนะครับบ่ได้เกี่ยวนะครับ แต่โอกาส ในธรรมชาตินะครับในธรรมชาติจริงๆเลยคือนกรังหนึ่งมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียในธรรมชาติโดยเรื่องของธรรมชาติจริงๆนะครับแต่มันก็มีบางรังที่เป็นตัวผู้ทั้งคู่ตัวเมียทั้งคู่คือกันครับอันนี้ก็ มันก็เหมือนไก่ครับเหมือนไก่เหมือนเป็ดทุกอย่างทุกอย่างก็คือออกมามีตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ บางรังเนี่ยอย่างนกผสมเนี่ยครับผมยกตัวอย่างนกผสมเนี่ย ลูกโทนหลายของผมเนี่ยเป็นตัวเมียหลายตัวแล้วนะครับเป็นตัวเมียเลยลูกโทนเนี่ย บางคอกก็เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับ บางคอกกับตัวเมียทั้งสองตัวก็มีนะครับบางคอกกับตัวผู้ตัวเมียสลับกันไป ดังนั้นเวลาที่ผมไปซื้อนกคนอื่นหรือว่าคนอื่นซื้อนกผมเนี่ย ลูกนกเนี่ยผมจะแนะนำนะครับว่าให้ซื้อเป็นคู่ไปเลยนะครับให้ซื้อเป็นคู่ไปเลยเพราะว่า นกน่ะ มัน ถ้าเราเลี้ยงยังไงไข่บ่หลุดเนี่ยเราก็การันตีบ่ได้นะครับว่าเป็นตัวผู้ 100% นอกจากที่ว่านกห่าวเต็มที่เนี่ยเราเอามาจดมาเทียบกันแล้วเนี่ยเราแล้วก็ส่วนหนึ่งเราจับดูนำนะครับส่วนหนึ่งก็คือผมจะจับดูนะครับส่วนหนึ่งผมจะจับดูตะเกียบชิดตะเกียบแข็ง ตะเกียบชิดตะเกียบแข็งเวลาเอามาจดมันสู้ดีมันบ่เล่นขนบ่ใส่ขนนี่อันนี้เป็นตัวผู้นะครับถ้าตัวเมียบางตัวเนี่ยมันห่าวมันคึกมันสู้ดีนะครับสู้ดีเล่นดี แต่ว่าคู่ไปสักพักหนึ่งมันก็เล่นขนอันนี้ก็ แนวโน้มเป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย ที่นี่บางคนถามว่าซอตาเด้ซอตา เดี๋ยวผมให้ไอตัวในคลิปที่ผมถ่ายเนี่ยคือตัวผู้พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์เป็นตัวที่คู่กับตัวปากขอ ตัวนี้นะครับซอนี่อยู่ใต้ตาเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวซูมไปเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นกตัวนี้ซออยู่ใต้ตาเลยนะครับเห็นบ่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้เสียงใหญ่พร้อมนะครับมีคารมนิดนึงนะครับเป็นนกป่าแท้ตัวนี้นกป่าแท้ ที่นี่ ถามว่านก ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับมันมีผลต่อตอนโตบ่ มันจะมีผลแค่ตอนเล็กนะครับตอนเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยมันจะมองต่างกันแต่พอนกอายุได้15วันขึ้นไปนะครับตัวใหญ่เท่ากันเองอัตโนมัตินะครับ มันใหญ่เท่ากันเลย แต่ตัวผู้ส่วนใหญ่ตัวผู้ก็จะใหญ่กว่านะครับตามที่ผมนกของผมนะแต่ว่าของอาจารย์ท่านอื่นอันนี้ผมก็บ่มั่นใจนะครับอันนี้ผมพูดถึงประสบการณ์ผมเด้อประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ผมก็จะอธิบายอย่างนี้ว่า ตัวเล็กตัวใหญ่มันก็มีโอกาสเป็นตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันนะครับ บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวใหญ่หรือเป็นตัวเล็กเสมอไปนะครับ ก็คือ ตามใดที่เราเลี้ยง จนไข่หลุดนั่นแหละเราจะมั่นใจว่าเป็นตัวเมียครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับบอกให้เป็นบอกแบบว่าบ่ให้เราไปมั่นใจอะไรจนเกินไปเพราะว่า ถึง หลายๆคนครับก็ดูใช้ลักษณะเหมือนกันนี่แหละครับก็ดูโดยประสบการณ์ดูนกโดยการเลี้ยงมานี่ครับก็สังเกตพฤติกรรมของนกก็จะให้แนวโน้มได้ว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับอย่างตัวนี้ละบางคนเห็นก็จะว่าตัวเมียนะครับนี่ตาโปโปหัวโปโปนนี่ สะพายลอดตานี่บางคนก็ว่าตัวเมียแต่ที่จริงตัวนี้เป็นตัวผู้ครับเสียงดีมากพร้อมตัวนี้ เราเป็นนก ตัวบ่ใหญ่ตัวสั่นตัวเตี้ยหางสั่นครับนกตัวนี้บ่ใหญ่เลยนะครับ หางสั่นพร้อมเตี้ยพร้อมนะครับแต่เสียงมันดีครับเสียงมันดีใจมันดี เสียงมันดีใจมันดีเป็นลูกป้อนเหมือนกันนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมเจอบ่อยมากเลยถามว่านกตัวใหญ่หรือตัวน้อยเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่ผมก็ คือผมก็เลยว่าผมมาทำคลิปตอบเป็นให้ฟังดีกว่าว่าตัวผู้มันควรจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ มันก็เลยผมก็เลยรู้ว่า มันบ่แน่นอนครับมันบ่แน่นอนเลยสำหรับนกนะครับมันบ่มีอะไรที่แน่นอน นกอ่ะเพราะว่า ยังไงล่ะ บางคนก็ เพิ่นก็บอกว่าไข่แบบนั้นไข่แบบนี้แต่ที่จริงอ่ะนกมันเป็นไปได้หมดแหละครับมันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยอะไรก็เป็นไปได้หมด สิ่งที่เรา คิดไว้อาจจะ บ่เป็นยังไงบางทีนกต่อก็ยังไข่หลุดก็มีนะครับอันนี้ ขนาดผมเลี้ยงอยู่ตลอดเนี่ย ผมก็อาศัยว่าจับดูส่วนหนึ่งแล้วก็อาศัยว่านกโตเต็มที่นี่ผมก็เทียบกันดูก็อาศัยว่าเราเลี้ยงอยู่ตลอดเนี่ยเราก็สังเกตถ้าเป็นนกเจ้าของเองเลยผมสังเกตอยู่ บ่นานดอกผมก็สังเกตอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอนกหาวเต็มที่นี่ผมก็สังเกตเทียบดูตลอดเนี่ย ให้อาหารไปนี่ถ้านกสมบูรณ์นี่ไข่เลยนะครับไข่หลุดทันทีเลย มันก็เลยทำให้ผม เดา ได้ง่ายเพราะว่านกที่มันเลี้ยงอยู่กับตัวของทุกวันเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับสังเกตได้ว่า นกพฤติกรรมอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วที่นี่เวลามันห่าวมันขึ้นเต็มที่นกตัวผู้มันจะเล่นถ้านกป่านะนี่เชื้อสายนกป่านี่มันจะเล่น หนักเล่นหนักเล่นดีนะตัวผู้นะแต่เป็นนกป่าแต่ถ้าเป็นนกลูกผสมนี่ตัวเมียก็เล่นดีนะครับอันนี้ก็เล่นดีเพราะว่ามันบ่เหมือนกันเนาะนกป่าแท้มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ นี่อย่างตัวนี้ อย่างตัวที่ผมถ่ายนี่ตัวนี้เป็นนกที่ ในสายตาผมนะผมว่าเป็นนกที่งามอีกตัวหนึ่งนะครับผมเลยเก็บมันไว้เพราะว่าผมชอบในลีลาการขันของมันนะครับน้ำเสียงของมัน เสียงกลางไปใหญ่เลยแหละเสียงออกไปเสียงใหญ่เลยตัวนี้มีคารมบ่หลายนะครับคารมบ่หลายแต่ว่ามันขยันนะครับนกตัวนี้มันขยัน แล้วก็บ่ถือว่าดิ้นนะครับจับเล่นได้อะไรได้ มันก็ขันให้ฟังครับผมเอามาไว้ห้องนะครับผมเอามาไว้ห้อง ก็ นี่นะครับผมก็เลยมาตอบคำถามให้แล้วนะครับว่า นก ตัวใหญ่หรือตัวเล็กเป็นตัวผู้ตัวเมียคำตอบก็คือมันเป็นไปได้ทั้งสองครับก็คือให้เลี้ยงไว้ทั้งคู่นั่นแหละถ้าใครได้นกป่ามาสงสัยก็เลี้ยงไว้เลยครับมันบ่เป็นไรดอกเพราะว่าหลายคน เพิ่นก็บ่เลี้ยงนกตัวเมียแต่ว่าพอมาวันหนึ่งเราอยากเลี้ยงเราอยากผสมพันธุ์นี่เราก็ต้องหาตัวเมีย ตัวเมียนี่เป็นอะไรที่ ถ้านกตัวเมียบ่ดีนี่ ผสมพันธุ์ยากนะครับผมจะบอกให้เลย ไหนจีตื่นรังไหนจีบ่ไข่ไหนจีบ่ฟักไหนจีบ่เลี้ยงลูกนี่ถ้าเราได้นกตัวเมียที่ดีนี่เชื่องคุ้น แล้วก็ เลี้ยงลูกดีนี่เป็นอะไรที่วิเศษเลยนะครับเพราะว่า นกตัวผู้นกต่อนี่เราหาง่ายอยู่แล้วเราซื้อตรงไหนก็ได้นะครับซื้อมาตรงไหนก็ได้มาผสม เสียงนี่เขาเลี้ยงไว้เขาคัดไว้แล้วแต่ตัวเมียนี่ น้อยคนนะครับที่คัดไว้ส่วนใหญ่เขาก็ปล่อยเขาก็บ่ได้สนใจอะไรมากนะครับแต่ว่าผมนี่เป็นคนที่ชอบเลี้ยงนกตัวเมียเพราะว่า ผมเชื่อว่าตัวผู้มันหาบ่ยากนะครับตัวเมียดีๆนี่หายากนะครับ ผมก็ยีสรรหาตัวเมียมาเลี้ยงไว้แล้วก็เวลานั้นก็ผสมพันธุ์แล้วเราก็คัดเอานะครับคัดเอาเราชอบตัวไหนเราคัดเอาตัวไหนเราบ่ชอบเราก็ปล่อยไปนะครับ การเพาะการขยายพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์นะครับก็ สนับสนุนนะครับสนับสนุนทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เลี้ยงนกรักนกเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นกนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อการผสมพันธุ์อะไรทุกอย่างนะครับเราคนรักนกด้วยกันนะครับก็ ชื่นชมนะครับชื่นชมทุกคนนะครับที่ เลี้ยงนกรักนกนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา ให้กำลังใจติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจผมตลอดนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะยาวหน่อยแต่ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ